หนาวมาก ต้อนรับสมาชิกใหม่ ชื่อน้องอะไรเอ่ยตั้งชื่อหรือยัง
ยัง
ตั้งยังไม่ตั้งได้ไม่ตั้งชื่อเลยครับ
น้องฟ้าสาง
น้องฟ้าสางฮะน้องฟ้าสางพอคลอดมาก็ฟ้าสางพอดี คลอดง่ายด้วยนะครับคลอดง่ายด้วย คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ดาวรุ่งค่ะ
คุณแม่ดาวรุ่ง สมาชิกก็เป็น
เที่ยวเมมเลยเนี่ยหรือได้เมมจะเลย
โอ้รวยก็เป็นเพศเมียนะครับผม
อยู่แน่นอนเลย เมมบ้าน
ก็เป็นเพศเมียนะครับ น่ารักจังเลยนะครับ ดูหนาวห่มผ้า ห่มให้ด้วยนะครับ ก็
นะได้นะได้เมมดูเลยหรือได้เมมเลย
แต่จะเป็นชื่อดาวรุ่งนะครับ
แน่นอนเลย
ดาวรุ่ง ฟ้ารุ่ง ดาวรุ่ง ก็ตอนเช้าคลอดมา ฟ้าก็รุ่งพอดี
ฟ้าใสฟ้าใส
นอนไหน ฟ้าใสฟ้าใส ฟ้ารุ่งฟ้าใส
วันถ่ายไหมกล้องตัว
คุณแม่ก็ชื่อดาวรุ่ง ลูกก็ชื่อฟ้าใส คุณพ่อก็ชื่อ พล
โอมาริโอ
พ่อมาริโอ
ได้เมมเลย
เดี๋ยวเสียงไรเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวได้
เอา อีก
ฮัลโหลฮะ ตะเรบางลิโกนหน่อยมูช่วยมือเขาอะ
เนี่ยมือเลยได้เมมเลย แน่นอนดี
มัน
เอาหันลูกหันโอ้ดูดเลย
นู่ ดูเลยอ่ะจบไป
ดูดแล้วดูด
ดูดแล้วดูดแล้วได้ยินเสียงจุ๊บหานมแล้วหาเต้านมแล้ว
หาเลยเอาหาเองนะลูกหาเองเลยค้นเก่งหาเองเลย
โอ
เอา แล้วร่มนมอยู่ทางไหน
เอาหานมเองลูกหานมเอง ขาถึงขาไม่ถึงเนาะ
เอา โอ้โน
ถอยว่าขานี่ขานี่
ตรงตังแล้วขาจะแข็งแล้ว โอ้
มุนมา
โอ้โอ้
ถอยมุนมาถอยมา มานี่
ขาจะแข็งแรงแล้ว เรื่องบัน
นี่เอาว่าตรงอยู่เอาว่าดูคน
เอ้ย ตุรดักใส่มาเธอกรอล
อยู่ใส่ไหนนี่ตา
ใส่สอน้องปุน
พ่อเองเขาซื้อที่ไหนเสีย
สอน้องปุน น้องปุนสอสอตาโน สอตะทอง สามต้น 101 สามต้น 101 สี่ต้น 101
น้องสาวละได้น้องสาว อะไรได้น้องสาวลูก มาได้น้องสาว
วันเลนไทน์ฮะโอ้ไปเยี่ยมพี่แล้วฮะเดินไปหาคุณพี่แล้ว
นี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้แข็งก่อนลูก
เดี๋ยวคุณ
โอ้มาแล้วฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เล่นมาลอยเลยเนาะ
เล่นมาลอย
เล่นมาลอยเลยออกแล้วครับ
บ่ตัวนี้ปูคุณ
สิกินนมแล้วแม่จุบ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 เลยแม่
ก็เขาออกแล้วเรานมเขาออกแล้วเนาะก็บวมนม นมเยอะ
กันนี้ลูกไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
หัวเลย
บ่เจ็บท้องบ่หยังแม่ บ่ห้องบ่หยังบ่เจ็บท้อง
เยอะสีจะมองเลยนะลุงเฮ้ยกินฟางใช่เหรอกินได้บ่
อืม โอ้ยซีโอ้ย
ไอ้ที่ยมปูเอาไปซีเซน
โยสละปูโอ้ยซีโอ้ยชับ ตอนนี้
นี่
สละปูเออ
อยากกินนมเลยดูเจ็บเจ็บเจ็บจะคองอย่างนี้ รู้หาแล้วหานะหาอยู่ข้างหลังนู่นไหม นมอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังนู่นไหมหาหลังไปพุทธ โอ้ดาวรุ่งกินฟางเฉยเลยอ่ะ
ออกเวลาเดียวกันก็แต่ต่อยเนาะ มันคือบอลล่อ2-3 มือว่าวันเกิดพรพอดีเลย พอวันที่ฮอดวันเกิดเลย3 มือแล้ว
วันที่28นะหยอง
เอาโอ้ยวันที่1 กุมภาพันธ์
นี่28นี่28
8อีก3 มือฮอดมันเกิดพอมันเลย
ก็
ตัวเมียคือกัน หัวคือกันหัวคือกันกับบอลเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาลุงมาทางนี้มา
อืม
เดี๋ยวลุงมา
โอ้ยซี โอ้ยซีตัวจะมัง เชื่อเลย เด็กมันเป็นกูไอ้เนาะ
โอ้มือจังเมียมเผยแล้วเจ็บเจ็บเจ็บเผยแน่นอนว่ะ
จบเลย
เก่งมากเลย
ยศ
เยอะ แม่วิเยอะ
เยอะ เงี้ย
บอกเอาไปสิปูนี่
โอ้ลูกเนื้อทวีรวยเยอะ
อืม
เดินอ้อมมานี่
อืม
คือพอเบิดตอนยังวะ คือพอเบิดตอน
หัวมันคือพอมันเลย
พอ อืม
หัวจะเจิดเต้นคือพอเลย
เออ คือกันเลยก็พอมัน
นี่นะ
อืม
เออ
โค้งไงยัง
เออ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 
มาแล้วมาแล้ว
เออเออ
คือพอมัน
มันห้องอยู่มันห้องคือข่อยบอกเจ้าเลยว่าคือจะมันห้องหา หมูหาพวกมันห้องเจ็บท้องไหมมันห้องจังซั่นเลย
โอ้ยจะเกนะตอบจะเก
มันเตือนเนาะแต่เราไม่รู้มันไม่เหมือนกันกับวาเลนไทน์เนาะ
วาเลนไทน์มันห้องเจ็บเด้
อันนี้ อ๋ออู้ว่าแต่อู้ตกใจว่าแต่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเลยอะ
เหมือนพ่อ
คือกันเป๊ะเลยหัว
นาคือโปเป๊ะ
ปากก็คือกันอีก
พ่อเบิดตอน
เบิ้งมือกันไหมสั่นๆเนี่ย ไปทางนู้น
โอ้ยปากก็ว่าคือพอสักหน่อยเงาอ่ะ
โอ้ม
ไป
มันจะกินนมเลยนั่นไหม มันอยากกินนมเลยนั่น ดูจับจับจับแล้วกินนม
อืม อยากแล้วอยากกินนมแล้ว
ไม่ได้ไล่สุดเลย
อยากแล้ว
โอ้ลูกเหนื่อย
นี่
วิ่งโรยเยอะ
โอ้